สวัสดีครับ สวัสดีอีกครั้งครับเพื่อนๆ พบกับโด่งเช่นเคยนะครับ และวันนี้นะครับสำหรับ อี พี นี้โด่งใช้คำว่าภารกิจพิชิตเหมยขาบนะครับ ซึ่งวันนี้เราอยู่กันที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ ซึ่งโด่งจะถือว่าทริปนี้นะครับ เราจะไปอัปเดตเส้นทางล่าสุดการขึ้นสู่ยอดดอยอินทนนท์นะครับ ในจังหวัดเชียงใหม่ แล้วก็วันนี้โด่งจะพาทุกคนไปพิชิตเหมยขาบหรือว่าแม่คะนิ้งให้ได้นะครับ เนื่องจากทั้งชีวิตเนี่ยโด่งเคยเห็นแค่ครั้งเดียวนะครับ แล้วก็ครั้งนั้นเนี่ยเราบันทึกแค่น่าจะเป็นภาพถ่ายนะครับ ไม่มีภาพวิดีโอเลย ซึ่งวันนี้นะครับโด่งตั้งใจมากๆว่าภารกิจนี้น่าจะสำเร็จนะครับ เดี๋ยวไปลุ้นกันว่าวันนี้เราจะทำสำเร็จหรือเปล่านะครับ ซึ่งเย็นนี้เนี่ยเราจะเดินทางไปที่ทางขึ้นดอยอินทนนท์ก่อนนะครับ แล้วก็เราจะขึ้นสู่ยอดดอยกันพรุ่งนี้ตอนเช้านะครับ เหมือนเดิมครับ ก่อนที่เราจะเดินทางวันนี้เดี๋ยวไปดูกันว่าโด่งเตรียมตัวยังไงกับรถบ้านการขึ้นพิชิตยอดดอยอินทนนท์วันนี้ ไปพิชิตด้วยกันนะครับ ไปครับ
คุณกำลังมองหาของขวัญที่ไม่ซ้ำใครอยู่ใช่ไหมคะ วันนี้กับงานปั้นตุ๊กตาโมเดล ตุ๊กตาหน้าคล้าย ที่ให้คุณมอบให้กับคนพิเศษของคุณ ได้ในทุกๆวันนั่นเองค่ะ ไม่ว่าจะเป็นวันเกิด วันครบรอบ วันแต่งงาน วันรับปริญญา วันเกษียณ และวันพิเศษของทุกคนในครอบครัว สนใจทักหาจอยได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สำหรับการเดินทางด้วยรถบ้านหรือว่า camper truck คันนี้นะครับง่ายๆเลยวันนี้เรามาถึงที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ ถ้าเราไม่ไปหาเติมน้ำตาม จุดบริการทางหลวงนะครับ จุดหนึ่งที่เราทำบ่อยๆก็คือบ้านญาตินะครับ วันนี้เราก็อยู่ที่อำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่นะครับโด่งก็มาจอดรถที่ตรงนี้นะครับ ที่บ้านของคุณน้านะฮะแล้วก็ เข้าบ้านไปนะครับ เราก็จะไปเอาสายยางนะฮะมา ลากออกมานะครับ สายยางลากออกมาปุ๊บเราก็จะนี่ครับ ทุกครั้งเนี่ยที่ไปไหนนะครับ เราต้องเติมน้ำให้เต็มถังไว้ก่อน เนื่องจากว่า พื้นที่ที่แคมปิ้งเนี่ยถ้าไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ ช่วงนี้ทรมานมากต้องบอกว่าหนาวเย็นมากๆนะครับ เครื่องทำน้ำอุ่นเราอยู่นี่นะฮะ ซึ่งการมีน้ำอยู่ในรถเนี่ยอุ่นใจนะครับ เพราะเราอาบน้ำเครื่องทำน้ำอุ่นได้จะสบายมากเลยครับ แล้วก็สามารถเข้าห้องน้ำได้นะครับ เพราะว่าช่วงเทศกาลเราไม่แน่ใจเลยว่า คนจะเยอะหรือเปล่า ห้องน้ำจะเต็มไหมนะครับ เพราะฉะนั้นอย่างแรกที่ต้องทำคือนี่ครับ เติมน้ำให้เต็มไว้ก่อนนะครับ ส่วนเรื่องระบบไฟไม่ต้องห่วงเลยครับ เพราะว่าช่วงนี้แทบไม่ได้เปิดแอร์เลย จะกินไฟแค่คืนละประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ยครับ ซึ่งแบตเรามี ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยกินไฟคืนละ ห้าเปอร์เซ็นต์ หกเปอร์เซ็นต์ นี่สบายมากๆเลยครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเรื่องไฟเลยนะครับ เราไม่ต้องชาร์จเลย เติมแค่น้ำอย่างเดียวนะครับ ส่วนของเสียเดี๋ยวค่อยไปทิ้งนะครับใน สถานที่ที่เหมาะที่ควรนะครับ ตอนนี้เราเติมจุลินทรีย์ไปแล้วนะครับ แล้วก็น่าจะเป็นพรุ่งนี้นะครับที่เราจะได้ทิ้งของเสียกัน แต่ว่าวันนี้เราไม่ต้องทิ้งนะครับทุกคน ตอนนี้รถพร้อมแล้วนะครับ บ้านก็พร้อมนะครับ การเช็ครถก่อนออกเดินทางขึ้นสู่เส้นทางที่เป็นภูเขาหรือเส้นทางที่มีความสูงชันนะครับ หลักๆแล้วถ้าเรามีทักษะเบื้องต้นในการเช็คนะครับ ก็คืออย่างแรกที่เราต้องดูคือระบบเบรกนะครับ ก็คือล้อทั้งสี่ล้อเนี่ยเราสามารถเดินดูทั้งสี่ล้อได้นะครับว่า มีรอยน้ำมันหยดไหมมีน้ำมันอยู่รอบวงล้อนะครับ ในระบบเบรกหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ครับ เพราะว่าถ้ามี ถ้าเห็นนะครับว่ารอบวงล้อนะครับ หรือว่าในในล้อรถหรือว่าตรงคาลิเปอร์เบรกหรือจานเบรกนะครับ ตรงไหนที่มีน้ำมันหยด หรือว่ามีน้ำมันซึมออกมาเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่นะครับแสดงว่าเบรกเนี่ยเสียหายรุนแรงนะครับ สองคือพอเราเช็คระบบเบรกนะครับ เราต้องเช็คพวกพวกระบบ น้ำหม้อน้ำนะครับ ระบบหล่อเย็นต่างๆนะครับ ว่าน้ำพร้อมไหมระบบหล่อเย็น มีปัญหาไหมรั่วซึมหรือเปล่านะครับ แล้วก็น้ำมันเบรกนะครับ น้ำมันเบรกก็เป็นสิ่งที่สำคัญถ้าเพื่อนๆคนไหนมีทักษะดีหน่อยเนี่ยก็สามารถเช็คได้นะครับ ถ้าน้ำมันเบรกลดต่ำลงมานะครับ อยู่ในระดับที่เป็นมันจะมี max กับ min นะฮะถ้าลดต่ำลงมามากก็สันนิษฐานได้ว่าผ้าเบรกกำลังจะหมดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าผ้าเบรกหมดก็ตรวจเช็คให้เรียบร้อยก่อนที่จะขึ้นสู่เส้นทางที่มีความสูงชันแล้วก็อันตรายนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนไม่มีทักษะนะครับในการที่จะตรวจเช็ครถด้วยตัวเองนะครับ หรือว่าไม่สามารถตรวจเช็ครถด้วยตาเปล่าในเบื้องต้นได้เนี่ยก็สามารถโด่งคิดว่าน่าจะเข้าไปเช็คพวก B-Quik ไทยพัฒอะไรประมาณนี้ครับโด่งว่าเขาเช็คให้ได้นะครับ เราสามารถแจ้งเจตจำนงของเราได้ว่าเราอยากเดินทางขึ้นสู่เส้นทางที่มีความสูงชันช่วยเช็คระบบต่างๆนะครับ ระบบระบบเบรก ระบบน้ำหล่อเย็นระบบต่างๆเงี้ยเบื้องต้นให้เราหน่อย ผมเชื่อว่าเขาน่าจะทำให้เรานะครับ โอเค หลังจากที่เราเช็คเบื้องต้นนะครับรถของเราแล้วนะครับ ก็พร้อมออกเดินทางแล้วนะครับ ทุกคนแต่อย่าลืมนะครับ ก่อนออกเดินทางทุกครั้งเช็ครถให้เรียบร้อยก่อนนะครับ เพื่อความปลอดภัยก่อนการเดินทางนะครับ ไปครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ใช้งานรถนะครับ ที่จะออกทริปยาวๆนะผมแนะนำว่าถ้าจะออกทริปยาวๆนะครับ ที่เป็นเส้นทางที่จะขึ้นเขาลงเขาอยู่ตลอดเวลา หรือว่ารถเนี่ยมีการใช้งานหนักมากๆเนี่ยผมแนะนำเลยนะครับว่า เช็คทุกระบบให้พร้อมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันเครื่องน้ำมันเบรกน้ำมันเกียร์นะครับ ระบบเบรกต่างๆ แล้วก็ระบบต่างๆของรถนะครับ ซึ่งโด่งเชื่อว่าถ้าเป็นรถรุ่นใหม่ๆเนี่ยเข้าศูนย์บริการก็โอเคนะฮะ ถ้ารถรุ่นใหม่ๆเข้าศูนย์บริการเนี่ยเขาก็แจ้งเขาได้ว่า ช่วยเช็คให้เราหน่อยอะไรประมาณนี้ครับเขาก็จะเช็คให้เรานะแต่ว่าถ้าใครที่รถหมดประกันแล้วเข้าศูนย์ข้างนอกก็แจ้งความจำนงได้นะครับ หลายๆ ครั้งเนี่ยโด่งก็ เข้าที่ไทยพัฒน์บ้างนะครับบิวควิกบ้างนะครับ ซึ่งถ้าทั้งสองเจ้าอยากเป็นสปอนเซอร์เราก็โอเคนะครับ เพราะว่าเราใช้บริการท่านบ่อยมากนะครับ ยังไงก็ อยากให้ทุกคนเช็ครถก่อนเดินทางไกลจริงๆครับ อันนี้คือความปลอดภัยเพราะว่า เราลงทุนหน่อยนะครับ แต่มันจะทำให้ทริปนั้นของเราเนี่ยเที่ยวสนุกทั้งทริปเลยนะครับ แต่ว่าถ้าเราไม่เช็ครถนะฮะแล้วรถเกิดไปมีปัญหาในขณะที่เราท่องเที่ยวเนี่ยโอ้โห บอกเลยครับว่า เรื่องใหญ่แน่นอนครับ และทริปนั้นก็จะทำให้เราเที่ยวไม่สนุกตลอดทริปเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเช็ครถให้พร้อมก่อนออกเดินทางดีๆครับ ตอนนี้นะครับเราก็มาถึงแยกดอยอินทนนท์แล้วนะครับ นี่พอมาถึงตรงนี้ก็เลี้ยวขวานะครับ จะเห็นป้ายเลยว่า ทางแยกดอยอินทนนท์นะครับ สำหรับเย็นวันนี้นะครับ โปรแกรมของเราก็น่าจะหาอะไรทานก่อนที่จะเข้าไปที่จุดแคมปิ้งนะครับ จะได้ไม่ต้องไปนั่งทำอาหารในจุดแคมปิ้งนะครับ ด้วยความที่ เราเป็นหน่วยเคลื่อนที่เร็วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเน้นการทานอาหารข้างนอกนะครับแล้วก็เข้าไปแคมปิ้งแล้วก็เน้นดื่มด่ำกับธรรมชาตินะครับ แล้วก็บรรยากาศตรงนั้น แต่ตอนนี้ขอหาอะไรกินแถวนี้ก่อนนะครับเลี้ยวเข้ามาเนี่ยของกินเยอะมากนะครับแถวนี้ถ้าเพื่อนคนไหนที่ไม่อยากเข้าไปแคมปิ้งแล้วก็ทำอาหารกินนะครับ ก็นี่ครับจุดนี้โด่งแนะนำเลยนะครับเลี้ยวขวาเข้ามาก็เตรียมที่จะชิดซ้ายแล้วก็หาของกินก่อนเข้าไปที่จุดแคมปิ้งได้เลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้โด่งจะพาทุกคนจอดนอนที่จุดไหนนะครับ เรามาถึงจุดนี้นะครับ เป็นจุด เขาเรียกว่าชำระค่าธรรมเนียมจุดแรกอ่า เราก็จะแจ้งพี่เขาว่า
สวัสดีค่ะ
ขึ้นเลยครับผมเดี๋ยวไปหาที่พักข้างบนเออ
นอนที่แขวนได้ใช่ไหมพี่
ครับ
แขวงตรงแขวงการทางครับ
โอเคครับผมขึ้นได้เลย
ครับโอเค
โอเคขอบคุณค่ะ
ครับผมเชิญครับ
แล้วตอนตอนเช้าตื่นขึ้นไปขึ้นได้กี่โมงพี่ตอนเช้า
อ่ารู้สึกว่าจะตีสี่ตีห้านะพี่เนี่ยเมื่อก่อนมันตีห้าแต่พักหลัง
อ๋อ แล้วแล้วแล้วปกติเวลาไอ้เหมยขามันมันเห็นได้เขาเห็นกันตอนกี่โมงพี่ต้องขึ้นไปตอนกี่โมง
เอ่อห้าโมงห้าโมงกว่าๆเห็นแล้วพี่
อ๋อตอนตีห้ากว่า
ห้าโมง
ตีห้ากว่าครับผม
อ่ะพี่ห้ากว่าอ๋อโอเคขอบคุณ
อ๋อโอเคขอบคุณนะครับ
เชิญครับ
ค่ะ
เมื่อกี้ลืมถามพี่เขาว่าจุดไหนแต่ว่าเห็นรถตามหลังมาข้างหลังเนี่ยก็เลยโอเคไม่เป็นไร
นอนที่แขวนได้เลย หาที่นอนได้เลยว่า
อ่าถ้านอนถ้านอนที่ตรงแขวงการทางนะครับ ถ้าเราเข้ามาเย็นแบบเนี้ย เราก็แจ้งกับทาง เจ้าหน้าที่ได้เลยนะครับ ว่าเออเดี๋ยวเราขอไปจอดนอนตรงแขวงการทางนะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าจุดจุดนั้นเนี่ยเอ่อตรงมาที่นี่หลายครั้งโด่งจะแนะนำเพื่อนๆเสมอว่า ถ้าฤดูหนาวนะครับ ในฤดูหนาวเนี่ย ช่วงที่ดอกพญาเสือโคร่ง <coughs> ต้นพญาเสือโคร่งบานนะครับ ที่ดอกเขาบานเนี่ยเอ่อจุดจุดนั้นอ่ะเป็นจุดที่ สวยมากนะครับ ก็คือเป็นเป็นลานกางเต็นท์แขวงการทางที่เต็มไปด้วยสีชมพูนะครับ แต่ผมไม่แน่ใจว่าช่วงนี้เขาเริ่มบานบ้างหรือยังนะครับ เดี๋ยวตามไปดูที่จุดนั้นกันนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็กำลังขับรถขึ้นสู่ดอยอินทนนท์นะฮะ เวลานี้ประมาณหนึ่งทุ่มตรงนะหกโมงห้าสิบเก้านาที อุณหภูมิภายนอกนะครับอยู่ที่สิบแปดองศาต้องมาลุ้นนะครับว่าอุณหภูมิจะลดลงไปถึงเมื่อไหร่นะครับไม่ใช่อุณหภูมิจะลดลงไปเหลือเท่าไหร่นะแล้วก็พอลดลงไปเนี่ยแล้วอุณหภูมิยอดหญ้านะครับในเวลาสักประมาณตีห้าถึงเจ็ดโมงเช้าเนี่ยอุณหภูมิยอดหญ้าจะลดลงเหลือเท่าไหร่นะครับนั่นแปลว่าทริปนี้เราจะได้เห็นเหมยขาบกันหรือเปล่าต้องติดตามชมกันนะครับ จุดที่เราจะนอนกันวันนี้นะครับนี่ถ้ามาถึงตรงนี้เนี่ย เราก็เตรียมที่จะชิดซ้ายเลยนะครับถ้าเห็นป้ายตรงนี้นะครับ โด่งเคยรีวิวเส้นทางขวามือตรงนี้นะถ้าใครอยากขึ้นดอยอินทนนท์ แล้วก็ท้าทายขึ้นหน่อยนะครับขวามือตรงนี้เลยนะครับ ที่ขึ้นจากแยกแม่วางนะก็จะมาทะลุที่สามแยกตรงนี้ส่วนวันนี้ที่เราจะนอนกันนะครับก็คือด้านหน้าตรงนี้นี่เอง จากจุดนี้เห็นไหมดอยอินทนนท์อีกแค่สิบหกกิโลนะครับหมายความว่า ถ้าเราจะขึ้นจากยอดดอยจากจุดนี้แค่สิบหกกิโลเท่านั้นเองนะครับ นี่ กรมทางหลวงนะครับจุดบริการประชาชน จุดจุดนี้เป็นจุดที่สามารถมาจอดนอนเพื่อจะรอขึ้นไปที่ยอดดอยตอนเช้าได้นะครับนี่ เราเห็นเลยว่า จุดพักรถหมวดทางหลวงจอมทองนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันว่าวันนี้คนเยอะหรือเปล่านะครับ
ถ้าคุณมั่นใจว่ารถคุณสวย เราพร้อมที่จะไปซื้อรถถึงหน้าบ้านคุณในราคาที่สูงที่สุด คุยจบ จ่ายสด ปิดไฟแนนซ์หมดปัญหาสบายใจ รถของท่านที่ทางเราซื้อมาจอดจริง ไม่นำไปใช้ ไม่มีใบสั่งส่งไปตามหลังแน่นอน ป้ายมงคลที่ท่านรักนะครับ ท่านขายรถกับเรา ท่านได้คืนแน่นอนครับ เรามีหน้าร้านชัดเจน ซื้อตรง ขายตรง ไม่ผ่านนายหน้า มีบริการไปซื้อรถถึงหน้าบ้านคุณ ซื้อจริง ขายจริง เอกสารชัดเจน ตรงไปตรงมา
ซื้อ ขายมั่นใจต้อง ที เอ็น Premium Car
ที เอ็น Premium Car ครับ ซื้อจริง ขายจริง ถึงหน้าบ้านคุณครับ
โอ้โหวันนี้อากาศค่อนข้างหนาวนะครับเป็นครั้งแรกที่เห็นน้องจอยใส่เสื้อกันหนาว <laughs> อ๋อ ตอนนี้เราก็ กำลังจะขึ้นไปเปิดหลังคานะครับ แต่ผมเปิดไว้ละ หลังคาค่อยๆไหลขึ้นนะฮะ จะเปิดไฟหน่อย นี่ โหอากาศข้างนอกเย็นนะฮะ เย็นจริงๆวันนี้ นี่เดี๋ยวรอหลังคาค่อยๆขึ้นนะครับ ปกติน้องจอยจะเป็นคนไม่ค่อยหนาว น้องจอยเป็นคนหนาวแอร์
ใช่เป็นคนหนาวแอร์แต่ถ้าเป็นธรรมชาติไม่
แต่ไม่หนาวอากาศอ่า
ไม่ค่อยหนาวค่ะ
ตอนนี้ได้เห็น ใส่เสื้อกันหนาวแล้วนะครับ มันลุ้นกันว่า
ตื่นเต้นมาก
พรุ่งนี้ จะเป็นครั้งแรกหรือเปล่าที่น้องจอยได้เห็น
ไม่
เหมยขาบมา ตอนนี้เราก็
แม่คะนิ้ง
เปิด
ภาคอีสาน
หลังคานะครับจอยหยิบ รีโมทมาหน่อยตรงขอบ ขอบหน้าต่าง เปิดข้างหลังหน่อย
ได้ค่ะ
พี่กดเปิดแต่ข้างหน้าไว้ นี่
เปิดแอร์ไหม
นี่นะครับ ไม่เปิด <coughs> โอ้ยเวลามันเย็นแล้วรีโมทไม่ทำงานไฟไม่ขึ้น ขยับทานหน่อย เย็นจัด <laughs> เอาไหม เมื่อสักครู่นะครับที่เรามาจอดรถที่จุดจอดรถตรงนี้นะครับ อุณหภูมิหน้ารถเนี่ยขึ้นว่า สิบสี่ องศาเซลเซียสนะครับ เท่ากับว่าอุณหภูมิตรงนี้ สิบสี่ นะครับ จากที่ผมเช็คข้อมูลเมื่อวานเนี่ยอุณหภูมิตรงนี้ก็ สิบสี่ องศาเหมือนกัน นั่นแปลว่าพรุ่งนี้นะครับมีสิทธิ์ที่จะได้เจอเหมยขาบ เพราะอุณหภูมิของเมื่อวานนี้กับวันนี้เท่ากันนะครับ เพียงแต่ว่าตัวแปรสำคัญของพรุ่งนี้ก็คือลมนั่นเองครับ ถ้าลมแรงขึ้น กว่าเมื่อวานก็มีสิทธิ์ที่จะไม่เห็นนะครับ แต่ถ้าลมสูสีกับเมื่อวานเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะได้เห็นอีกครั้งนะครับ เพราะว่าเมื่อวานนี้ผมเช็คที่เพจนะครับ Facebook ของอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์นะครับ ก็พบว่าเมื่อวานเป็นอีกหนึ่งวันนะครับ ที่เหมยขาบมาแสดงตัวณที่แห่งนี้ เพราะฉะนั้นพรุ่งนี้ มีลุ้นครับว่าจะได้เจอแน่นอนครับ ตอนนี้นะครับก็ประมาณตีห้ากว่านะฮะเราตั้งนาฬิกาปลุกที่ตีห้าแล้วก็ตื่นมานะครับ ก็ ล้างหน้าแปรงฟันนะครับ แล้วก็แต่งตัวเรียบร้อยแล้ว เก็บที่นอนเนี่ยใช้เวลาอยู่ประมาณสักนาทีหนึ่งนะฮะแล้วก็เก็บหลังคาอีกวันสองนาที เพราะฉะนั้นเนี่ยสามนาทีเราพร้อมเดินทางเลยครับทุกคนหน่วยเคลื่อนที่เร็วอย่างเราเดี๋ยววันนี้จะไปดูนะครับว่าเราจะได้เจอเหมยขาบหรือเปล่า เพราะว่าเมื่อวานนะครับ ถามกับเจ้าหน้าที่เนี่ย มีประมาณสี่จุดนะครับ บนยอดดอยอินทนนท์ที่เหมยขาบเขาสลับกันที่จะโชว์ตัวนะครับ เราไม่แน่ใจว่าจุดที่เราขึ้นไปณเวลานั้นจะได้เจอหรือเปล่านะฮะเพราะฉะนั้นมันไม่ใช่แค่ว่าขึ้นทุกวันแต่ว่ามันขึ้นที่จุดไหนด้วยนะครับ ทุกคนวันนี้ต้องขึ้นไปลุ้นกันนะครับไปออกเดินทางกันครับ และนี่คืออุณหภูมิในจุดที่เราจอดนอนคืนนี้นะครับ เดี๋ยวขึ้นไปดูกันว่ายอดดอยอุณหภูมิจะลดต่ำลงอีกเท่าไหร่นะครับทุกคน ไปครับไปกัน โอเค หน่วยเคลื่อนที่เร็วอย่างเรานะครับทำเวลาได้ดีมากๆนะฮะตั้งนาฬิกาปลุกไว้ที่ตีห้านะครับ แล้วก็ ทำการล้างหน้าแปรงฟันนะครับ แต่งตัวแล้วก็ เก็บหลังคาพับที่นอนนะฮะตอนนี้ตีห้าเจ็ดนาทีเท่านั้นนะครับ อุณหภูมิภายนอก สิบ องศาเซลเซียส เดี๋ยวเราไปดูกันว่า อุณหภูมิยอดดอยเท่าไหร่นะครับ ผ่านจุดสกัดที่สองเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ จุดต่อไป ตอนที่เราออกมาเนี่ย เราเจอเจ้าหน้าที่นะครับ ที่เขาดูแลพื้นที่ก็เลยถามเขาว่า จุดที่ขึ้นบ่อยที่สุดนะครับ ก็คือกิ่วแม่ปานนะฮะหรือว่าตรงที่เป็นลานจอดรถเยอะๆนะครับแล้วก็มีร้านขายของอยู่ซ้ายมือนะฮะเดี๋ยวไปดูสถานที่ตรงนั้นกันนะครับ เรามาดูว่าวันนี้นะฮะเราจะฟลุกเจอหรือเปล่า เนื่องจากว่ามีสี่จุดใหญ่ๆนะครับ ที่เขาจะเปลี่ยนที่ขึ้นในแต่ละวันนะครับ แต่ว่าช่วงนี้น่าจะมีแทบทุกวันนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็มาถึงกิ่วแม่ปานแล้ว
อ่ะไปได้เลย ครับอ่าเห็นเส้นไหม โอเคตรงแล้วตรงเลย เจ้าหน้าที่น่ารักมากเลย อีกอีกอีกโอเค
ครับ หลังพ้นไหมครับพี่
ขอบคุณครับ
โอเคครับ ตอนนี้นะครับ อุณหภูมิยอดดอยสวิงอยู่ประมาณห้ากับหกองศานะฮะ สักพักก็กระพริบเป็นห้าสักพักกระพริบเป็นหกนะฮะ ต้องมาลุ้นว่าอุณหภูมิยอดหญ้าเท่าไหร่ แต่ว่าวันนี้ลมค่อนข้างแรงมากๆเลยครับ สงสัยจะกินแห้วอีกหนึ่งปีแน่เลยครับทุกคน
น้องหนาวไหมจ๊ะ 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 มีน้องหมาครับ ตอนนี้อุณหภูมิ อ้าว เมื่อกี้สวิงค่ะ เมื่อกี้สี่อ้าวสี่สี่เสร็จปุ๊บ แล้วสวิงเป็นห้า ตอนนี้ ที่ยอดดอยนะคะ หน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์ที่สี่องศาจ้า
ปีนี้นะครับเราก็พาพี่เสือเทาขึ้นมาพิชิต อุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์อีกครั้งกับอุณหภูมิด้านบนสี่องศา เรายังมีลุ้นอยู่นะครับ เพราะว่าเมื่อวานเขาบอกว่าอุณหภูมิเท่านี้เลย แต่ว่า เหมยขาบเนี่ยแสดงตัวให้เห็นตอนช่วงเจ็ดโมงนะครับแล้วก็มีเก้าโมงเช้าอีกช่วงหนึ่งนะฮะ ตอนนี้ก็หกโมงห้าสิบห้า <laughs> ต้องลุ้นอีกทีว่าเราจะได้เห็นหรือเปล่านะครับ ตอนนี้ก็ได้แต่จอดรถรอที่จุดที่คิดว่าเย็นที่สุดนะครับตรงนี้นะฮะ หน่วยพิทักษ์อุทยานนะครับตรงนี้เย็นที่สุดก็คือสี่องศาวันนี้ครับและแล้ววันนี้นะครับเราก็พิชิตสำเร็จนะครับเราเห็นแล้วครั้ง โอ้โห นี่ครับขึ้นมาตรงนี้นะครับวันนี้โอ้โหกิ่วแม่ปานนะครับนี่เลย เย้เห็นแล้ว
นี่เย็นจริงๆมาเป็นลม
อันนี้เป็น ครั้งแรกนะครับของน้องจอยที่เห็นเหมยขาบนะครับขึ้นตอนประมาณเจ็ดโมงกว่านะฮะ
จับไหม
<laughs>
เป็นน้ำแข็งเลย น้องขึ้นเอาตรงนี้มันเป็นลมเย็นออกมา
นี่ครั้งแรกนะครับของน้องจอยเลยแต่ผมเห็นครั้งที่สองนะโอ้ย เดินหาแบบนานมากครับ
ขอบคุณคุณคืนและโด่งครับ
<laughs>
โอ้ยเย็น
และนี่คือ เหมยขาบหรือว่าแม่คะนิ้งนะครับ ที่เกาะกิ่งไม้พอเรายกขึ้นมาสักพักเขาจะเริ่มละลายทันทีนะเพราะว่า จุดเยือกแข็งเนี่ยมันจะอยู่ที่ยอดหญ้านะครับ นี่เริ่มละลายแล้ว เย้ทำสำเร็จนะครับ
ขอบคุณโฮค่าแคมเปอร์ทักกับทุกการเดินทางค่ะ ทุกท่านสามารถกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราได้นะคะ และอย่าลืมกดติดตามเพื่อจะได้อัปเดตเส้นทางและเดินทางไปพร้อมๆกับพวกเรา รวมไปจนถึงท่านใดที่จะสนับสนุนช่องเรานั้น ตามข้อมูลที่เราลงไว้ได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ